สวัสดีจ้า พบพ้อกับช่องสาวอีสานบ่ลืมถิ่นเนาะจ้ามื้อนี้สาวอีสานก็มาพร้อมลูกสาวจ้า สวัสดีวันศุกร์ที่สิบหกกรกฎาคมเด้อจ้า มื้อนี้ก็เป็นวันมื้อหวยออกเนาะจ้า ผู้ใดซื้อตัวใดได้เลขตัวใดก็ขอให้โชคให้หมานเด้อจ้า ให้ร่ำๆรวยๆสุผู้สุคนเนาะ สาวอีสานก็บ่ได้ไปหยังค่ะมื้อนี้ สาวอีสานก็อยู่บ้านเฝ้างัวเฝ้าอัน นี่ให้พ่อเนาะจ้า แล้วก็เลี้ยงลูกไปนำจ้า งัวเฮาก็บ่ได้ล่ามอยู่ไกลเนาะจ้า งัวก็ล่ามอยู่หน้าบ้านนะจ้า ถ้าเอาหญ้าให้เพิ่นแล้วก็เอาน้ำให้เพิ่นกินเนาะจ้า สาวอีสานก็ จะ มาเว้าเรื่องอันคอมเมนต์เนาะจ้า คอมเมนต์ที่อยู่ในคลิปสาวอีสานทุกคลิปเนาะจ้า คันสาวอีสานตอบบ่ทันได้เบิดก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้า สาวอีสานก็สิทยอยตอบเรื่อยๆเนาะจ้า ทั้งเพื่อนใหม่แล้วก็เพื่อนเก่าเด้อจ้า สาวอีสานก็ ขอฝากให้เป็นกำลังใจให้สาวอีสานเรื่อยๆเด้อจ้า เพื่อนใหม่ก็สาวอีสานก็จะพยายามแวะไปเยี่ยมไปยามกันสุขุสุคนนะจ้า สาวอีสานก็ มีเวลาก็จะ ไปเฮ็ดคลิปเรื่อยๆคลิปใหม่ๆเนาะจ้า เพราะว่าส่วนมากอะ สาวอีสานก็เฮ็ดเวียกก็บ่ค่อยได้ถ่ายเนาะจ้า
อามา
ก็ ถ่ายก็จะเป็นการหาอยู่หากินส่วนมากเนาะจ้า เวียกรอบๆบ้านก็บ่ทันได้ถ่ายเนาะจ้า เพราะว่าเราก็ อั่น ทันได้มีเวลาถ่ายเนาะจ้า ถ่ายแต่ว่าอั่นไปหาอยู่หากินเนาะจ้า มื้อนี้สาวอีสานก็ มาทักทาย เอฟ ซี แล้วก็เพื่อนๆเด้อจ้า เป็นกำลังใจกัน ตลอดเด้อจ้า เป็นกำลังใจให้กันยาวๆนะคะ ฝากช่องด้วยนะคะ อ่ะสวัสดีก่อนลูก สุดท้ายนี้ สาวอีสานจะไปแล้วนะ น้องปอมแปมจะไปแล้วนะคะ อ่ะสวัสดีก่อนลูก สวัสดีจ้า
สวัสดี
ตุ๊กตาน้องปอมแปม
สวัสดี